ขออนุญาต test ไมค์นะครับนี่เป็นการกลับมา test ไมค์ครั้งหนึ่งเหมือนกับว่าตอนอัดเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงนะเดี๋ยวลอง test จะเล่าเรื่องราวของ Basic Man ให้ฟังแล้วกันนะครับเขาก็เป็นหนุ่ม วัยกลางคนคนหนึ่งแล้วกันนะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับเป็นเรื่องป่วนๆของคนขี้เมื่อยครับ Mr. Basic Man ครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวสำหรับคนชอบนวดครับถ้า ไม่ใช่คนที่ขี้เมื่อยเขาก็คงจะไม่ดันด้นไปไกลขนาดนี้ครับจากดอนเมืองไปถึงอ่อนนุชครับ ต้องบอกก่อนครับว่า Mr. Basic Man เนี่ยเป็นผู้ชายทั่วไปที่ไม่มีครอบครัวครับก็เลยใช้ชีวิตให้มีความสุขตามประสาหนุ่มโสดนะเขาก็จะแวะหาร้านผ่อนคลายร้านนวดดีๆหมอนวดเก่งๆเพื่อมาช่วยผ่อนคลายนะครับวันหนึ่งเนี่ยมีภารกิจก็ให้เขาไปคุยงานที่ลาดกระบังครับ ซึ่งระยะทางจาก แจ้งวัฒนะไปที่ลาดกระบังเนี่ยก็ มี30โลบวกๆนะก็ค่อนข้างไกลจากลาดกระบังนะ เสร็จงานก็เหมือนกับจะหาร้านผ่อนคลายสักนิดนึงก็ไปที่อ่อนนุช67พอดีได้ลายแทงมาจากพรรคพวกที่รู้จักกันนานแล้วแหละนะฮะจากลาดกระบังไปอ่อนนุช67เนี่ยใช้เวลามา15นาทีนะก็ไปถึงก็ไปจอดรถพักแป๊บหนึ่งเข้าเซเว่นไปรับประทานน้ำเย็นๆหน่อยอากาศค่อนข้างร้อนนะครับก็เช็คลายแทงมาก็สะดุดตากับน้องคนหนึ่งเธอชื่อปุยฝ้ายครับหน้าตาเธอออกดุๆเหวี่ยงๆหน่อยก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดขึ้นไปนวดเนี่ย <laughs> น้องจะด่าไปนวดไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ก็เป็นคนผิวขาวก็หุ่นดีน่ารักนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยไปดูว่าน้องปุยฝ้ายเนี่ยเป็นยังไงดีกว่าจากนั้นก็หลังจากรับประทานเครื่องดื่มเสร็จก็เดินดุ่มๆเข้าไปที่ร้านนะ ยังไม่ทันจะนั่งพักเลยก็ถามว่าน้องปุยฝ้ายว่างไหมพอดีน้องปุยฝ้ายก็เปิดประตูออกมาพอดีเลย เรียบร้อยครับติดภารกิจวันแดงเดือดฝันสลายก็ไม่เป็นไรนะถือว่าดวงยังไม่สมพงกัน ถัดมาอีก2สัปดาห์ครับเขาก็ไปทำงานที่เดิมอีกรอบหนึ่งก็หมายมั่นเลยครับว่าคราวนี้จะไปนวดให้ได้แต่ก็นั่นแหละครับคราวที่แล้วไปเนี่ย เงอะงะไม่ได้จองไม่ได้ขอ contact ไว้คราวนี้ก็หวังว่าจะไปอีกทีนึงแต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าน้องปุยฝ้ายเนี่ยเขาจะว่างหรือเปล่า แต่คิดในใจครับว่าไม่เป็นไรดวงเนี่ยเขาจะได้นวดเนี่ยก็ได้นวดเองแหละไม่ได้ก็กลับไม่ต้อง worry บ่าย 2:30ได้เข้าไปถึงร้านน้องหน้าร้านก็ถามว่าจองใครมาหรือเปล่าคะ Mr. Basic Man บอกว่าเปล่าครับ แล้วก็ถามว่าน้องปุยฝ้ายเนี่ยวันนี้เนี่ยว่างไหม คำตอบครับ ทำให้ผู้ชายคนนี้ฝันสลายอีกแล้วครับไม่ว่างค่ะปุยฝ้ายติดงานอีก1ชั่วโมงถึงจะลง ในใจของ Mr. Basic Man ก็โอ้โห1ชั่วโมงเลยเหรอเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยเขาก็จะมีนัดทานข้าวกับเจ้านายด้วยแถวเซ็นทรัลนะครับอีสต์วิลล์ก็นั่งคิดไป บังเอิญน้องปุยฝ้ายเนี่ยลงมาพอดีเขาก็ตกใจอ้าวไหนบอกว่าอีกชั่วโมงนึงถึงว่าง แล้วอยู่ๆน้องลงมาได้ไงเนี่ย น้องปุยฝ้ายเขาเดินมาเจอเบสิกแมนเขาก็จำได้เพราะวันนั้นจะมานวดแต่ว่าเขาดันติดภารกิจแดงเดือดพอดีไปดูแมนยูกับลิเวอร์พูลเขาก็เลยบอกว่าอ้าวพี่ที่จะมานวดหนูวันนั้นหนูปิดรอบพอดีนี่คะใช่ครับไม่ทราบว่าว่างแล้วเหรอครับเห็นบอกว่ามีลูกค้าอีก1ชั่วโมงถึงจะว่างอ๋อใช่ค่ะพี่พอดีลูกค้าต้องรีบกลับค่ะติดภารกิจนิดหน่อยพี่อยากนวดกับหนูไหมคะโอ้ ได้เลยครับงั้นผมขอ booking เลยแล้วกันนะครับไม่มีคนจองต่อใช่ไหมโอ้โหเรียกได้ว่าจังหวะนี่เรียกว่าจังหวะเป๊ะมากครับกำลังจะกลับอยู่แล้วนะแต่น้องเดินลงมาพอดีก็เลยได้นวดต่อ โอเคจากนั้นไม่เป็นไรครับน้องก็บอกว่างั้นเดี๋ยวพี่เลือกคอร์สนะคะว่าจะนวดสักกี่นาทีดี60นาที90นาทีหรือ120นาทีอ่ะงั้นก็ขอเลือกคอร์สสัก90นาทีแล้วกันคอร์สกลางๆนะ น้องพาขึ้นไปบนห้องครับ ก็เป็นห้องนวดขนาดไม่ใหญ่มากก็มีทั้งเตียงแล้วก็มีตู้อาบน้ำแคปซูลนะเสร็จปุ๊บน้องเปิดแอร์ให้ครับดูแลอย่างดีแล้วก็เดินมากระซิบข้างหูเบาๆครับบอกว่าเดี๋ยวคุณพี่อาบน้ำก่อนนะคะ อาบน้ำรอหนูเดี๋ยวหนูลงไปเตรียมชุดน้ำมันมานวดก่อนพี่นวดน้ำมันได้ใช่ไหมคะอ๋อได้ครับเบสิกแมนว่าง่ายครับเข้าแคปซูลไปอาบน้ำแปรงฟันเรียบร้อยคือไอ้แปรงฟันเนี่ยมันเป็น option เสริมแหละคือ พี่เบสิกแมนก็เคยบอกผมบอกว่าถ้าเราจะไปนวดเนี่ยร่างกายเรามันต้องสะอาดเมื่อร่างกายสะอาดแล้วเนี่ยสิ่งดีๆมันจะตามมาเองเขาก็เลยอาบน้ำแปรงฟันเสร็จสรรพเลยนะ ออกมาเสร็จปุ๊บก็มานอนรอถัดมาครับน้องปุยฝ้ายขึ้นมาแล้วก็สอบถามว่า พี่เบสิกแมนชอบนวดในระดับไหนดีคะพร้อมลอง test น้ำหนักมือให้ดูนะครับน้ำหนักมือก็โอเคนะนวดไปคุยไปนะฮะเป็นสไตล์แบบไม่มีอะไรซับซ้อนนะ friendly คุยกันสนุกสนานนี่ฮะคุยไปอมยิ้มไปนะก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับสำหรับน้องปุยฝ้ายนะไม่ว่าจะเป็นการนวดที่ขานวดที่หลังหรือนวดที่แขนนะครับก็เรียกได้ว่า เป็นหมอนวดที่ต้องบอกเลยว่ามากฝีมือคือลีลาเนี่ยถือว่าพลิ้วแล้วก็ถ้าเป็นในระดับนักเตะฟุตบอลนี่ก็เรียกว่าระดับลีกสูงสุดเหมือนกันนะในระดับพรีเมียร์ลีกในระดับลาลิก้าหรือกันโชเซเรียอาเลยนะครับพอนวดปกติเสร็จก็เธอก็มาบอกว่าพี่เบสิกแมนคะทีเนี้ยเราขอเป็นการนวดน้ำมันลงน้ำมันหน่อยได้ไหมคะไอเราก็บอกว่าอยากลองนวดน้ำมันบ้างก็น่าจะผ่อนคลายนะเป็น aromatherapy นะครับนวดน้ำมันทีนี้เนี่ยก็ได้ลงน้ำมันละพอลงน้ำมันเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โห ลีลาการนวดน้ำมันแล้วบอกว่าพลิ้วมากการใช้ท่าผีเสื้อคือเวลานวดน้ำมันเนี่ยนิ้วมือมันจะลงเหมือนแบบผีเสื้อนะไม่ต้องยกอวาลาสขึ้นไปก็จะทำให้คนนวดผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกฟินแล้วก็ความหอมของน้ำมันเนี่ยก็มีส่วนกันนะเขาถึงเรียกว่า oil aroma therapy นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เบสิกแมนเนี่ย จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยก็คือจังหวะที่นวดนะครับนวดน้ำมันเนี่ยเธอน้องปุยฝ้ายเนี่ยเธอก็กลัวชุดเปื้อนไงกลัวชุดนวดเปื้อนเธอก็เลยถอดชุดออกไอ้ถอดชุดก็ ชุดนวดนะพอมันเป็นเหมือนชุดคลุมยูกะตะนะเห็นไหมชุดญี่ปุ่นพอถอดออกมาเสร็จเนี่ยข้างในมันก็ไม่มีอะไรมันก็มี จีสีขาวอยู่แค่นั้นเองโอ้โหคุณพระให้ตายเถอะโอ้โหปลุกความเป็นชายข้างในตัวทุนแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์เลย เหมือนที่ไททศมิตรบอกเลยครับโอ้โหนวดไปตื่นเต้นไปไอตอนแรกก็นอนคว่ำปกติอะพอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีนึงโอ้โหเริ่มจะนอนคว่ำไม่ปกติแล้วนะฮะแกนกลางลำตัวนี่มายังไงไม่รู้โอ้โหตึงมาเลยนะฮะเมื่อมันไปเสร็จสักพักครับก็ถึงเวลา B2B ฮะโอ้โหปุยฝ้ายเธอร้อนแรงชนิดเลือดลมเนี่ยสูบฉีดไประดับ8 เวกเตอร์ฮะพี่เบสิกแมนเนี่ยจับอย่างอื่นไปก็ยิ่งโอ้โหเก่งไปคุยไปอมยิ้มไปพออมยิ้มไปเนี่ยสักพักมีอมอย่างอื่นด้วยโอ้พระเจ้าโอ้โหช่วงเวลาที่หนุ่มโสดรอคอยก็มาถึงครับปุยฝ้ายบอกนอนหงายครับเท่านั้นแหละครับผมพี่เบสิกแมนเขารีบเลยหลังจากนอนหงายเสร็จครับก็กลายเป็น body ด้านหน้านะ WOT ความหมายยังไงก็ไปแปลเอง WOT นะครับอยู่ไม่ไหวครับเบสิกแมนบวกแล้วครับโอ้โหออกมาทุกกระบวนท่าครับกระบวนท่านวดใช่ครับกระบวนท่านวดครับพวก เรนเดียซีบีไฮ DSI ยีลงยีราฟคาวเกอร์โอ้โหเรียกว่าเป็น90นาทีที่โคตรมีความสุขครับมาแบบครบถ้วนจริงๆเขาบอกว่างานครบเนี่ยคือ3ประการแต่ปุยฝ้ายเนี่ยงานเกินเลยครับก็ถือว่าสมคำร่ำลือนะถือว่าเป็นยอดฝีมือแห่งย่านกระทุ่มเสือปลาเลยครับน้องปุยฝ้ายแห่ง ร้านนวดสีชมพูแล้วกันนะผมก็ยังไม่ได้ระบุร้านแต่ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ไปติดตามได้อ่อนนุช67กระทุ่มเสือปลาก็คงมีไม่กี่ร้านหรอกครับลองไป search ดูนะครับก็ไม่ผิดหวังด้วยประการทั้งปวงครับก็ไปลองเถอะนะครับ Basic Man การันตีครับไม่ต้องนั่งไม่ต้องยืนครับแต่ขอนอนยันอย่างเดียวเลยครับนั่งยืนนั่งยันยืนยันไม่เอาครับนอนยันอย่างเดียวเลยสุดท้ายครับจบการบ้านนี้นะครับพี่ๆที่ไปเนี่ยก็รักษาความสะอาดครับสุภาพแล้วก็ให้เกียรติน้องเนี่ยผมว่าทอนเหลือๆแน่นอนครับแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ไปตามลายแทงด้วยนะครับ Presented by Basic Man ครับ